กรรมการหลิว
โตโตเยอะ
หน้าตาเหมือน
นั่นดิ
หน้าตาเหมือนฝรั่งนะครับชื่อเหมือน
น้องครับน้องน้องผมน้องผมครับ
จีน โค้ชหลิว
ท้าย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  ครับเอลดิเว้ยโปรไฟล์
หน้าตาฝรั่งซื้อจีนกับแม่บ้านใส่เหล่าขาว
ครับคุยกันก่อน
เอาละครับครึ่งละสิบห้านาที วันนี้ต้องชื่นชมกรรมการครับเออมาแบบนี้แหละมาก็ย่านแดด
คุมเสาเสาเสาท็อปคุมเสาก่อนท็อปคุมเสา
เป็นใจอากาศ
เอาโต้เดินเอาโต้เดินเอาท็อปคุม เอาโต้เดินไกลเออ
มาดูครับ อนุบาลร้อยเอ็ดอะคาเดมี่บีครับจุดสีม่วงพบกับ
เดี๋ยวบอกโอ้ยบอกกลางหัวกูเดียว
นี่
เอาละครับอนุบาลร้อยเอ็ดเปิดบอลสั้นๆ
สี่ ปวดดาก
ทางด้านซ้ายนี่ จะต้องบอลทางซ้ายเอาละครับ
ไอ้บอล
มาเบอร์สามสิบ ลูกนี้
ฮะ ไม่เลยสิ
อะไรกันต่อทันครับโยนสวนขึ้นมา
โอ้โหเต็มมือเลยว่ะน่ะ
ประตู
เป็นอนุบาลร้อยเอ็ด
เต็ม
เอากล่องให้เบิ่งเอากล่องให้เบิ่งแน่กล่องให้เบิ่ง
ถือว่าชื่นชมนักกีฬาครับโอ้โหไปดูตัวเล็กๆนี่ถ้าเป็นเรานี่สามวันไม่ถึง
นอนใจ
ผาผามึงจะผาบอลผา
หัวยาวขึ้นมา
ประตูประตูประตู
อนุบาลร้อยเอ็ดทีมบีครับวันนี้มาสองทีมอยากจะไปชิงกันเองมาแล้ว
ครับมันจะปวดหลังเลยครับ
ดูว่ายังไงครับ
โอ้ย
ลูกนี้ออกหลังไป
มันจิ้นห่วงดอกเฮ้ย
ฟ้าฟ้าเบิ่งบอลคนนี้ฟ้า
แลนแลน
จิ้นหลุด
ท็อปถอยตามท็อปถอยตาม
ต้องบอกถ่ายคันถ่าย
ลูกตั้งแต่ของ
ตัวถอย
อนุบาลบี อนุบาลบีโยนสอนมาอีเมงยังไงเบอร์สี่หมายเลขสาม
จ่าย ใส่
ออกทางด้านขวาเบอร์สี่ได้งานชัด
เก่งมากเลยเพื่อนถ่ายรูปไปเลย
หาดีผา
เก่งมากเก่งเบอร์เก่าเก่งมากเพื่อน
มันไปแฉลบนิดนึงครับ สกอร์อยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์
อย่างนี้อย่างว่า
ซินว่าเอาอีกดาวกูอีกซะเนาะ
อีเมงเบอร์สี่ นำอนุบาลร้อยเอ็ดอะคาเดมี่บีไป
กูหันแล้ว
ถ่ายเบิ่งเนี่ยหอดคำ
หนึ่งประตูต่อศูนย์
เจนเก็บไว้จีน
สิบห้านาทีแค่นั้นเองนะครับโยนยาวมาเป็นอนุบาลครับต้องกลับมาเร็วครับเอาแล้วก็เบอร์สี่
ลากแล้วลากแล้ว
เกี่ยวบอลนี่โอ้
หักเข้ามาเฮ้ย
ย
มันคือมาเรียนต่อ ไอ้ผาทำไมไม่วิ่งต่อเมื่อกี้ สินสินสินเร็วเร็วสินเร็วเร็วเร็วผาไป
ถือว่าเป็นเกมที่แรก
เร็ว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 
ใส่เลย
ยิง
ไปแล้วครับอีเมงสกัดลูกออก
ผาเอาเลยดิ
เท้าหมั่นใจเลยว่ะ
สิน
ว่าไอ้ไอ้คนประตู ไอ้คนประตู
สินเข้าไปครับตอบเลย
ตรงมือมีสัตว์
เป็นลูกตั้งแต่จากมุมของ
โตโตจะหลุดจากเกมน้อง
อีเมงเอซี ไหลบอลมาให้เบอร์สี่สิบเอ็ดเอาแล้วครับอนุบาลกลับมา
สินกูบอกว่าให้ดูคนก่อน ใจเย็น หาจังหวะให้ใส่
ยังไม่ผ่านเบอร์สี่สิบของอีเมง
ง่ายๆมองเพื่อนก่อนสินเข้าไปเอาไปสิน
สี่สิบเอ็ด
อุ้ยโตแล้ว
ให้สั้นๆไปยังบังบอลได้เบอร์ห้าสิบ
เยี่ยมนึงเนาะ
มาหาบอลมาหาเลยสาของเขาเห็นไหม
โอ้โห รถถังจูเนียร์หรือเปล่านี่
สินลงไปสินเสาสองไหม
ขึ้นมาแล้วครับอีเมงอีเมงลูกนี้ เสียงนกหวีดจากกรรมการอยู่ ยู่ยู่ยู่มานะ
หยิบเร็วผา
สำหรับคู่ต่อไปนะครับเป็นบอลคู่หญิงนะครับ
เล่นเร็ว
น้องพุ่มพบบ้านสวนรุ่งเรืองเสียทุกนะครับ
เดิน
เหมือนเรื่องใกล้กันมาเตะกัน เอาแล้วครับนี่แมงเอสซี ตอนนี้นี่ได้ใจแล้วว่าเอาแล้วครับอนุบาลมาแล้วหลุดมาห้น้าประตูเป็นการ
ไปเบิ่งอีกแล ว สวยโตสวย
จิ้มลูกนี้โอ้โห ถ้าสับติดมีโอกาสเป็นประตูครับ
เออว่าเป็นหยังกูมัน เป็นกติบ่ไป
จิ้มเบาๆมา
ความแข็งหน่อย
ทักทายไป เป็นอีเมงเอสซีครับนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ไม่ใช่ปัญหาอนุบาลก็บอกว่าเคยนำโดนนำไหลกว่านี้ก็ชนะมาแล้วมาดูว่าสนามนี้จะเป็นไปได้หรือเปล่า
เราผู้ใดวะ
อนุบาลบีครับทุ่มมาทางด้านซ้ายตรงนี้ปล่อยออกหลังไป
บังเอา
เป็นลูกทุ่มจากประตูของอีเมงเอสซี
ฟ้าฟ้า อีฟ้า
โยนยาวไปตรงนี้โอ้โหยังเก็บมาติด
ใจเย็นใจเย็นท็อปหลังเข้า
เบอร์ สิบเก้าสิบเก้าข้ามฟากไปแต่ว่าเบอร์สี่ตรงนี้ออกไป
สีนำไมสิน โตโต้คอยสอนออโต้โตโต้คอยสอนออโต้
เป็นอนุบาลบี
ดีแข่ง
ทุ่มมา
ง่าย
ตรงนี้ออกครับ
ทวงเลยทวงเลยทวงเลย
เป็นผู้เล่นของอีเมงเอสซี
เดิน
ทุ่มมาจิ้มบอลมาแดนกลางโอ้โหเบอร์สิบเก้า
เออหนากู
ตัวใหญ่เหลือเกินครับ
อ๋อเมื่อกี้บอกผาว่า
มาดูอนุบาลบีไหว
จิ้มนี้
ยับ
ใส่เลย
ไหมเอาทางด้านของเบอร์สี่ขับเคลื่อนมาได้มา
แอนบอล
โอ้ถ่ายรูปไปหนา
เพื่อนไม่วางไป
มาไม่โนไม่ไม่ไม่โน
เฮ้ย
โนดีแล้วโน
เกือบแล้วครับ
เจน
มาเดี๋ยวนี้
มันมันใส่ใส่ว่าเป็นนะคนเนาะ
เป็นลูกตั้งเตะกรอบประตูของ
โอ้ยเสียว่าจะเขาเหรอ
อนุบาลบี
บอล
ตัวกลางเนี่ย
เรามาสังเกตว่าผู้รักษาประตูของแต่ละทีมที่ผ่านมาสอง
เตะบอล
ง่ายๆท็อปใส่ให้ได้จบ
ทีมโอ้โห บอลได้อย่างสมบูรณ์สี่เจ็ดมาแล้วอีเมงเอสซี
ท็อปหนีก่อนฝากก่อน
ปล่อยไม่ปล่อยคืนหลังมาตั้งใหม่เบอร์ห้าสิบเจ็บยาวยังไม่ทันครับ
ดี ดีครับ
มาแล้ว
มาเสียน
ยังทันดูครับ
เสียนใส่เลย
ยิงปานลิสิน
โอ้
เจน
บ่แม่นเสีย
เจน
ไอโนก็ได้
เอ้ยสินหลุด
เจน ก้มหน้าก้มหน้า
เอ้ยสินหลุด
คอยข้าเรายิ้มหน่อยเออ
โบมันบ่ค่อยสูง
เมื่อกี้เมื่อกี้ก้มเราเหลือ
แล้วเฟลได้เอาเฮีย
หาดีเร็วกว่านี้หน่อยผาโอ้ยใจสีขาดน้ำ
เหลือแต่บ้าง
หักลงนิดนึง
ส่วนเลย
เงียบหายหนักขึ้นด้วยจ้ะ
ท็อปอ่านเกมท็อปอ่านต้องมาตกหันหน้าดูบอล
เป็นลูกตั้งเตะของอนุบาลอะคาเดมี่บี
อย่าติงอย่าติง
ไม่ตก
ยาวขึ้นมา
แทง
ยังไม่ผ่านผู้เล่นของอีเมงอีเมงมาแล้วแดนครับ
ไปมา
ยังไม่ติดครับลูกนี้โดนแยกไปทางด้านซ้ายเอาลูกบอลครับ
โน่กับใจคอยเป็นก็มีแห้งคอยสับเบาดูสิผ่าน
อนุบาลบีลูกนี้ออกไป
เร็ว มันบ่ฝ่าเรียนนะเออ
สุรชัยสวัสดีพวกประชาสัมพันธ์ด้วย
ไปเลย มันไม่เล่นยากอ่ะมันจังหวะเดียวเลยโน
ถือแก้วมานั่ง แก้วเปล่า เอาแล้วครับ
เปลี่ยน
ยังเป็นอีเมงเบอร์สามสิบหกสามสิบหกจิ้มมาเบอร์สี่เบอร์สี่
ไอ้มันไม่ขออะไรโนอ่ะ
มาดูว่าสามสิบหกกับเบอร์สี่ต่อบอลสั้นกันได้ดีเหลือเกินนะครับพบกับ
ขึ้นยากเลยวะ
E-MENG SC คู่ต่อไปก็เตรียมตัวไว้เลยนะครับ
ส่งบอลขึ้นไปนะ
เป็นฟุตบอลหญิง
ง่ายๆมันมาจ่ายจ่อๆไม่ได้เฮ้ย
หนองพบพบกับบ้านสวนรุ่งเรืองของเสียตุ๊นะครับ
สวย เออเออยานเขาอีก
เอาแล้วครับลงมาแล้วอนุบาล
แกก็
เสียนเอาเอ้ยทันทันทันบีมาบีมา
ทำไม่ทันเบอร์เก้าไม่ทัน
เร็ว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 
เป็นลูกทุ่มของอนุบาลบี ทุ่มมาเดินกลางออกทางด้านขวาครับ
คนเดียว
มีแมงเบอร์สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด
ยิงเลย
ไปที่เบอร์สี่เบอร์สี่ลูกนี้โดนสกัด
ยิงก่อน
ลบบั่มไม่ได้วางมั้ง
ลูกออกไป
มันเข้าไปช่อง
ลูกทุ่มของ E-MENG SC
ง่ายๆ
สี่สิบเจ็ดครับสี่สิบเจ็ดโอ้โห
ยี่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 
ตัวทำเกมครับปล่อยมาสี่
จ่ายโนโน
เบอร์สิบเก้าลูกไปยังไม่ผ่านผู้เล่นของอนุบาลบี
มันมาเล่นมันมักมาหลอกไก่ขาเขาไหมเอาสู้
บอลลูกนี้ออกไปเป็นลูกทุ่มของ
ไอ้โนโนเร็ว
อนุบาล
โดนจะยกขา
ร่วมบอลไม่กระโดดนะครับ
เสียนเล่นขวา
อ๋อ
หนักอย่างหนักเลย
ไอ้เหี้ยอันมือ
โอ้โห
สกอร์ยังไม่น่าไว้วางใจครับแต่ว่าในนี้ก็
กู
เร็ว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 
เลยไปด้วยเลยไปด้วย
น้อยไป
เปลี่ยนทุ่มนะครับสีม่วงเล่นครับ เล่นสี
เป็นเบอร์สิบ
เอาไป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 เลยเฮ้ย
อนุบาลคาเดมี่
ให้หนังมัน
บีบแต่งออกขวา
บีนะครับเบอร์มาสี่สิบเจ็ดสี่สิบเจ็ดวัน
ไม่ต้องไปหนังต้องไปหนัง
โอ้โหมันได้ไปยังเป็นอีเมนเบอร์สี่สิบ
ออฟ
ยังไงครับ
มือมือไม่เป็นไรถอยถอยเร็ว
นัทกร ที่มือยังไง เป็นลูกตั้งเตะ
ท็อปถอยเลยท็อปไม่เป็นไร ถอยเราแล้วท็อป
ไม่แม่ง
อนุบาลร้อยเอ็ดมี
ท็อปถอยให้ผาปัง
มีทีมบี ลูก พี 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 เอ นี่
ไม่หวั่นซื้อมึงยิงของกูไปหมด
ต้องการเข้าไปรอบลึกๆนะครับ
งามพื้นของเลยจะไม่เหี้ย
อนุบาลบียังไงครับวางแผนยังไง
หนาบรรดาไล่กับโคตรนะ
ในการแก้เกมครึ่งเดียวจบลูกนี้ออกหลังไป
แต่ว่าก็ลอยกันเนาะ
บ่รู้บ่กันเรากันแบบ
เอาบอลสั้นไป
หยอกก็เลยนะ
คืนหลังมาอีกครั้งหนึ่งโยนยาวไป
บ่จังไรแต่กว่า
ทันไม่ทันเบอร์ห้าสิบนี่โอ้โห
เออปกติมันยิงเลย
ดูรูปร่างนี่
ขอโทษเพื่อนด้วยลูกขอโทษเพื่อนด้วย
เอสซีนี่สมบูรณ์แต่เร็วนะครับคล่องตัว เป็นอนุบาลบีครับโอกาสก็จะหวังผลได้เป็นลูกซ้อมของเขา
ไป ฝ่าไฟมามาด้วยน้อง
มาดูว่าเขาจะทำได้หรือเปล่า บทบอกเสาสองเสาสองมานะ
โตโต้อย่าเหมือ ขับแอลเฉย
มีสองเสาจัดไปเลยเสาเทก็ได้ โยนมาโอ้ย
ตื่นเหมือนหนึ่ง
ยังมายังไม่ได้ครับ ทิศทางยังไม่ดี
อ้าวชัวร์ๆป่ะ
เป็นลูกตั้งแต่จากกรอบประตูของ E-MENG SC
มันบ่อย
สกอร์อยู่ที่หนึ่งประตู
มันก็บ่ปล่อยให้บอลมันนิ่งเลย
ต่อศูนย์ ให้บอลนิ่งกันลูก
ครับ
ใจเย็น
โตโต้โตโต้โตโต้เล่นโตโต้
หนึ่งบอลนิ่งมานะ
ไม่เป็นไรป้าไม่เป็นเออป้า
สองบอลตายบอลตายลูกบอลออก ขอบคุณ
ตัวใจเย็นตัวใจเย็น
กรรมการนักกรนะครับ
ขึ้นไปเลย ไม่ตก
ไป
บอลโคตรนะ
ใส่
ยิง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรปอนปอน
ไปมาละน้อง
มากิน
เอามา มันพลาดได้ไงบอลนะ
ก็ตีนหน่อย
เป็นจังหวะผู้รักษาประตูครับ
ท็อปเล่นเลย ท็อปเล่นเลยบอลมา
ตามกระเจียวนะครับรับไว้อย่างสวยงาม
หนีหนี
เย้
หนีบอลบอลน่ะบอลน่ะแทงกว่าช่วยกันช่วยกัน
สิบเจ็ดทางสถานเราสามเอาลูกนี้ลูกนี้กันเยอะ
ไม่ฟาวไม่ฟาวอย่าฟาวเราได้แล้วคอนเนอร์
ยิงไป ออกหลัง
ท็อปท็อปพยายามอย่าใช้มือลูกเกมลุกมันจะกลายเป็นรับ
ตามคนเกี่ยว โดนผ่านมาหน้าประตู
บังเอาพอบังเอาบังเอาบังเอาพอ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 
เป็นอนุบาลสกัดลูกนี้ออกข้างไป
ท็อป ท็อปขาท็อปขาขาขาเข้าขา
เป็นลูกทุ่มของอีเมงเอสซี เมงเอสซี
ไป
ทางด้านซ้าย
เดียบ
เอากล่องกูดับ
ขึ้นมาแดนกลางเอาละครับโอกาสได้เมงกดได้ไหมลูกนี้ได้อยู่มองหาเพื่อนแล้วเอาเจ้าตัวเล็กทันไม่ทันลูกนี้ออกมาทางด้านขวาเบอร์สิบสามสิบสามเลยจิ้มไปสู่เกียรติตัดลูกนี้
โอ้ยกินแม็กเขาบอลไหม เอา สินซ้อนสินซ้อน
หัวกู
ออกข้างไป
แม่ง
ความเร็วก็พอๆกันครับแต่จังหวะนี้ใครเด็ดขาดกว่ากัน
รอดรอดรอด รอดขี่เต็มกู กูรอดไหม จุกเลยว่ามัน
มาที่เบอร์สิบสามครับโดนจิ้มออกข้างไป
อ๋ออย่างดอกโทรศัพท์ไปเราเองด้วย กดมิส
เป็นลูกทุ่มของอนุบาลบี
เขาเริ่มเมื่อยแล้วของเขาต้องเรียนอะไรอย่าง
ทุ่มผ่านบ้านหน้าประตู สีน้ำเงินเล่นสีน้ำเงินเล่น อย่าเข้าไปเล่นในสนามนะครับ
เอาเข้าไปเอาบอล
ฮะ
ขาขาไปขาไปเอาบอล
หอทุ่ม
ทุ่มเบาๆไป
กูว่าทุ่มไปทางหนาวะไอ้เหี้ย
บอลสั้นๆวางบอลไว้
โอ้ยไม่เห็น
สินประกอบตัวสิน
ทุ่มไปทางหนาเลยทุ่มไปทางหนาเลย เอาไว้ที่มั่งดีวะ
เบียบให้สุด ปอนปอนบีบตัวหลังปอนบีบตัวหลัง
ผาผามือผา
ไม่เฝ้าไม่เฝ้า
เอา
โตโต้ระวังตัวหลังด้วยโตโต้
เอา
มันหอนตัว
หายผาบีบปอนบีบ
ซึ่งไว้กล่องว่าตีแต่กู
ผาผามาเร็วลูก
ดี
รอผาผาก่อนนะรอก่อน
มีฝากมั้งครับมี
มาดูลูกนี้ครับ สกอร์อยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์เป็นอีเวนต์เอสซี
การเรียนเนาะ อ่า
อนุบาลบีลงมา
มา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 
ถึงเบาๆครับ เวลาก็ได้หลังลงทุกที
คุณพามามารับไปหน่อย
เป็นลูกทุ่มของอีเวนต์เอสซีทั้งนั้น
มามารับไปหน่อย เขาลืมมึงเนี่ย
ทุ่มผ่านยาวมาหน้าประตูเจ้าตัวเล็กผ่านไม่ผ่านตรงนี้โอ้ยเป็น
แต่บอล
แยกมาได้
ตามสูเลยบังบอลตามสูเลย
ช่วยช่วยด้วยช่วย
ผ่าน
เยี่ยมมาก
ดีบอลดี
ช่วยกัน
อีเมงแยกมาโอ้โหลูกนี้ออกข้างไป
จานเตะขา เตะขาเตะขาไอ้ฟรีคิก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 เอา อ่ะบีบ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 
เป็นอนุบาลบี
ง่ายง่ายง่ายหนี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 
โดนแย่งมา
สวย
ดีบอล
ไปเดี๋ยวออกเล่นไป
สามยี่สามจิ้มผ่านไปลูกนี้ออกข้างอีกครั้งหนึ่ง
โอเค
โตระวังหลังเนอะ
เออต่อต่อ
เอาละครับหน้าประตูตรงนี้ เป็นอนุบาลอนุบาลมองหาเพื่อนตรงนี้
เดินเดิน
โอ้ย ผิดพลาดเล็กน้อยไม่เป็นไร
โต
ทางมา
สิงกาเล่นเอง
เจ้าตัวเล็กเบอร์สองไป
โตโต้ทางออก
ไป
หลังมาหลังมาอีกครั้งหนึ่งโยนยาว
สิงทางออก ไม่ตกไม่ตก
เอาละครับด้านซ้ายนี่
ช่วยกันพักว่างคนเดียวคนเดียวหนี
อีเวนต์ไอ้นี่เอาละครับไปแล้วไปยี่สิบยี่สิบผ่านไม่ผ่านตรงนี้ยังไปได้เลยเดียวโอ้ย
ดึง
ดีเตยดี
สกัดออกไป นี่ก็ว่าเล็กๆไม่นะครับ แต่ความเร็วนี่เร่งได้ดีที่สุด
นะ
ถุงยาวผ่านมาหน้าประตู
ให้ใส่
สามครับยืนสาม
ใส่เลย
เล็กมีโอกาส
ตีใส่เลย
ซัดไม่ซัดตรงนี้
บอลก็ประกล้ายิงว่ะ
ผู้เล่นของอนุบาลซัดออกข้างไป
ไปถ่ายวิดีโอให้ตอส ตอสไปเล่นปีกขวานะ
ทีมต่อไปเตรียมตัวไว้เลยนะครับฟุตบอลหญิง
เดิน
มาโดนผู้เล่นทีมตัวเองครับ
ให้เจ้า
เอ้า
มิ
เจ้าชายเด้อ
จาน
นะเบอร์สิบเก้าสิบเก้าจิ้มบอลผ่านมาเบอร์ยี่สิบสามยี่สิบสามยังไง
ยี่สิบสาม
ดูผู้เล่นด้วยนะครับ
ดีโตโต้ดี
มาทางหลังอ่ะ
ดูดูครับสตาฟโค้ชไปดูด้วยครับ
ยี่สิบสามนะเมื่อกี้ยี่สิบสามนะ
ดูแลตัวเองด้วยหัวใจ
โตมึงเดี๋ยวอะไรน้ำเยอะโต
ใส่ใจที่สุดนะครับ
อุ้ยเกือบไปกี่มาไปกี่มา
เจ็บเล็กเจ็บน้อยก็คอยบรรเทาด้วยหัวใจ
โอ้ยเห็นเดาเดาเดินเดาอยู่
ที่ผู้เล่นตัวสำคัญที่สุด
แขนเกือบเกือบเห็นแล้ว
อย่าให้เขานี่
ไปยังทำ
เหมือนกับไม่มีคนดูแลนะครับ
อ๋อเอาไปดม
ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับ
บอก กำลังดีเสีย
โอโต้
ตอนนี้สายตาเดี๋ยวว่าไกล
ออโต้
เดี๋ยวเห็นตั้งแต่อยู่ใกล้ๆขอบคุณท่านนายอำเภอเมืองสวงครับท่านสุภ
ออโต้ออโต้ เร็วกับเอิร์ธ
เติมมาใจนะน้อง
เลิศธนวงศ์
ปอนปอน
เจ้าเมืองของอำเภอเมืองสวงเรา
ปืนขึ้นหลวมแต่ไม่ใช่
มาร่วมสนับสนุน
มาเล่นปีกขวาเด้อ
ไอ้นี่
ในการแข่งขันกีฬาครั้งนี้ด้วยนะครับ
เรียนไม่ถูกแล้ว
ศิล
ถือว่าเป็นนัด
ศิล ศิลเล่นซ้ายนะ
เล็กๆนะครับของเสียตุ๊
ปีกซ้าย
ดีแล้วต้องสั่นละหาหาช่องสั่นละ
ให้ลูกหลานเราได้ คลายหนาวกัน
บ่เคยจบสกอร์มัน
บรรยากาศหนาวหนาว
เอออะไรใส่
มันก็น่ามือปัด
น้ำน้ำน้ำญี่ปุ่น
เออเราดีเด้อ
กินกัน
รอได้ละ
ดูแลนะครับ มีตัวเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปนะครับ
ลาดยิ้มอีก
บอกเออไปยืนตั้งแต่เสียเปรียบเนี่ย
ดูแลดูแลลูกเรา
ครับ
ส่วนมากจะอยู่ในช่วง
เออพี่โตไปเลย
ไปอยู่หลังเขาอยู่หลังเขา
อยู่หลังอยู่หลัง
ชั้นป หก นะครับ นักเรียนรุ่นนี้ปสี่ห้า
เออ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 
ให้
กำลัง
อยู่ฝั่งนั้นนี่เออทางหลังเขาเออ
พละกำลังดีเอาละครับมาแล้วสี่สิบเอ็ด
ดีโตดิ
สี่สิบเอ็ดมาที่สิบเก้า
ไปดึงขึ้นแม่น้องไปทางไหนแม่น้อง
สิบเก้าของอีเมงครับผ่านไม่ผ่านสามต่อหนึ่งไปสี่สิบเจ็ด
เคลียร์กันเคลียร์กัน
สี่สิบเจ็ดยังได้อยู่โอ้โห
โอ้โหเตะหรือขาวะเหี้ย
ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน
ป้าสวย
ครับ
เบอร์สิบเจ็ดนะครับน่าเสียดายตรงนี้
ครับ มันเสียบอลอีกแล้วหน้าอันตรายไปเล่นทำไมเรา
เป็นประตูครับจะตีเสมอได้เกมยาวมาผ่านไม่ผ่าน
เคลียร์
อย่างเนี้ย
ยังเป็น
ช่วยกันเลยช่วยกันช่วยกัน
อนุบาลบีครับ
เดิน
หาเพื่อนแล้ว
เชน
เอาเซน
มาดีจะทิ้งครอส
เชนอย่ายันดิเชน
อนุบาลอยู่เนี่ย
ครับไม่เอานะแบบนี้บอกเลยเสียบอลกลางสนามแบบนี้
เอ้ยเบิ่งคนหลังเอ้ย
บอมมาบอมบอมบอม
เออเดินมั่วเออเดินมั่ว
ตัดสินใจ
เออเดินมั่ว
ฟ้าใจเย็นฟ้าใจเย็น
แล้วที่เหรียญหลังเหรียญหลังสามตัวเลย โตไอโตแล้ว
ตัวยาวก็ได้หน้าประตูตรงนี้ยังไง
ไอ้ไอ้ไอ้โตโต้เนี่ยกลางโต้เลย
อนุบาลบี
เออตัดบอล
เอาบอลยาวมา
เต้ยเต้ยเต้ย
ยิงออกข้างไป
เร็ว
หลังสาม ได้หนับตู้เคลียร์
จ๋าไปแน่แน่เอาอีกแล้ว
จ้าสองสองจ้าเร็ว
เอาละครับอนุบาลบีมีโอกาสบุกมาหน้าประตูโดนสวนกลับไปเพื่อนสามประตู
โอ้ย
สีไม่สูงสีไม่สูงสีไม่สูง
มองแล้ว
ตอนไหนต้นมีบอลต้น
พอบีบเลย
นี่มาดูครับโอลิเวอร์คาลี
ต้นบีบต้น
เออเล่นไปเลยกูน้ำอยู่แล้วอ่ะ
ไม่ฟาวนะตอด สินสินลงช่วยเกมรับโอเค
ยาม
นั่นแหละหมดเวลาแล้ว
สิบหกนาทีเหรอ
เวลาก็เล่นอย่ ไปเรื่อยครับ เพิ่งจะจบ
โตโต้ตามโตโต้
สิบห้านาที เอาแล้วครับอนุบาลทางด้านซ้ายโอกาส
ขอบลงหินลง
เปิดไม่เปิดผ่านไม่ผ่านโอ้โห
ไว้
ง่ายๆนอน
ผู้รักษาตัวก็เหนียวนุ่มครับ
ไปเข้าประตูเลย
อีเม็กเอฟซี
กูรอดเลย
นอนมาทันแล้วมันนอนวันนี้มาได้แล้ว
ไปประตูแม่มึงก็มึงยิงเลย
เอสซีนะครับ หัวยาวขึ้นไป
เออเราได้เราได้พอไม่ต้องรีบ
สี่เจ็ดไม่
ตอดกับยานเขาอีก
พอไม่ต้องขึ้นท็อป
ทัน
แต่มัน
ท็อปพอ
แต่มันบอกเข้าใจก่อน ยิงเลย
อย่าฝ่ามือเหี้ยดินต่อก่อน
เสียนนะเสียนนะ
ลูกทุ่มของอีเม็กเอฟซีหน้าประตู
ใส่ละเสียน
มัน
เบอร์สิบ
ให้
มันเสือก
เก้า
ได้จบ
สิบเก้าตัวทำยกมา
ลงสุดเลยลงสุดเลย
มาแล้วยิงผ่านมาโอ้โหโดนตัดบอลไม่ได้
เยี่ยมจ้า
โตโต้ลง
สี่สิบเจ็ดยังไง
อย่าเสียได้แล้ว
มาแล้วครับทางด้านซ้าย
ง่ายๆ
ไว้
โอ้สกัดได้ออกไปออกไปเพิ่งขึ้นเลยเด้อ
เออไปเดี๋ยวไม่ไม่
เจอลูกไฟครับ
ผู้ใดล่มท่านเสรีภาพล่มบ่
บีช่วยกันโต๊ดเสียนสาวสองเสียนไอ้จ่าสาวสองไอ้โตโต้
เอาแล้วครับเปิดบอลมา เป็นลูกทุ่มของ
ต่อยานเขา
อนุบาลบี
ตอดกู
การทุ่มเบาๆมามองหาเพื่อนนะครับโอกาสได้ลักไก่
จับมันสวนมันปฏิตอด
นอนจ้านอน
ลูกนี้โอ้ ย
นอนยังนอนยังตอนนี้
ไก่แห้งในตำรวจอยู่นี่ดิ
จ้าห้องเหี้ย
เอาละครับมา
สายเลย
สี่สี่เมตรสี่เมตรขึ้นแล้วทางด้านซ้ายตบยาวเลยโอ้ลูกนี้โอ้
โตโต้รีบลง
ปีด
ย
ปีดไหม
เตะหอมดี
นอนนอนนอน
นอนบ่ได้บ่ได้จับ
ป้าใจเย็นป้าใจเย็น
เรื่องการที่จะก่อนประตู
บนบนบน
ผู้รักษาประตูของอีเมเอฟซี
ไอ้โตโต้เข้ากลาง
สวนยาวขึ้นไปลูกนี้
เอาไอ้ชิ้น
โตโต้ โตโต้เข้าหลังกลางไม่เล่นสังสาแม่สินจ่ามึงไม่ต้อง
ผู้รักษาประตูก็โอเคนะครับยังไง
จ้าจ้า
สูงมึงลงเลย
จานมึง
ไอ้กายลงไปเมีย
มัน
บีบเลยบีบ
เอาเอา
จับเลย
เลยบีบเลยบีบเลยบีบเลย
เอาเอาเมื่อกี้มันจับไปดิ
จานเมื่อกี้จับแล้วนะ
ยังไงโอ้โห เล่นแบบโชว์เก๋าเลย
ท็อปสวยท็อป
ช่วยกันช่วยกัน
วางเต็มเต็มเลย
ไป หลุดมาหน้าประตูยังไง
เฮ้ย เฮียสวย
เคลียร์ พอพอพอไม่ต้องเติมไม่ต้องเติมไม่ต้อง
จ้า
จับเลยนะ
จ้าบ่ต้อง
เออ
จานมันมันเตะ
คืน
จับแล้วมันก็วางลงมันก็ตีตัว
สิบเจ็ดนาทีแล้วลงไม่เป็นไรไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบของเกมก่อน
คู่ต่อไปครับหนองพุกครับฟุตบอลหญิง
สิบห้ามันทดเวลาบาดเจ็บมันทด ลงตามโตโต้ลงตาม
ผลการแข่งขันนะครับเป็นอีเมงเอซี